ก็พบกับทีมงานช่างสุภณอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาล้างแอร์ที่ร้านอาหารนะครับ ก็เป็นลูกค้าประจำของทีมงานช่างสุภณมา หลายปีแล้วนะครับ ก็ที่นี่ก็จะมีแอร์อยู่ 12 เครื่องนะครับ เป็นแอร์ 4 ทิศทาง 4 เครื่อง แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นแอร์ติดผนังนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับถอด อะไหล่ออกมาฉีดล้างทำความสะอาดนะครับส่วน ตัวแอร์ยังไม่ได้ล้างนะครับ ช่างสองแล้วก็ผู้ช่วยดีมล้างอยู่ ที่ชั้นล่างนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเสร็จจากชั้นล่างก็จะขึ้นมาล้างที่ข้างบนนะครับ แอร์ติดผนังนะเปิด ไว้นะครับล้างเสร็จยังประกอบไม่หมดนะครับเดี๋ยวเปิด ทดสอบการทำงานนะครับ ห้องนี้เป็นห้องครัวนะครับช่างเวียกำลังล้างอยู่นะครับ ล้างเสร็จแล้วไปดูที่ ด้านล่างนะครับ ช่างสองกับผู้ช่วยดีม กำลังล้างแอร์สี่ทิศทาง งานล้างแอร์กลางคืนนะครับก็จะแต่งตัวสบายๆหน่อยนะครับ ไม่ได้ เคร่งครัดกฎระเบียบอะไรมากมายนะครับในการแต่งตัว เป็นงานกลางคืนนะครับ ก็อิสระชิวๆนิดนึง อันนี้ช่างสองก็ลงน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาดกำจัดกลิ่นไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวรอสัก 1-3 นาทีก็ทำการล้างออกนะครับ